อันนี้ทำขนมจีนน้ำยากะทิเด้อจ้ะกะทิแบบ <laughs> ง่ายๆลูกอยากกินกะทิว่าซั่นอันนี้ใส่ตีนไก่ ใส่ลูกชิ้นปลานะจ๊ะ พอไปครึ่งหนึ่ง ใส่ครึ่งเดียวเนาะ
เอา
พอละเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินมาเบิดเปิดยัง
เลือกที เสร็จแล้ว
มาเทเลย เทใส่เลย
เทหมด
ใส่เบิดเลยพอจงไว้บ่ได้ เอาน้ำตาลมาเหยาะหน่อยหนึ่ง เอาน้ำตาลมา เดี๋ยวชิมก่อน ใส่น้ำปลา
ใส่หลายอยู่
บ่ พอ น้ำตาลหน่อยหนึ่งไม่ใส่ไหล
กำนัน
ให้มีรสหวานหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวใส่ชูรสอีก เดี๋ยวให้มันแตกมันเนาะ
หอมตัว
หอมปะ
หอม
ลูกอยากกินอุ้ยเต็มหม้อเลยพวกนี้ ใส่น้ำน้อยเดียวเต็มหม้อเลย พริกไม่ได้ใส่เยอะเนาะ หอมกะทิ โอเคเลยอร่อยมาก เดี๋ยวใส่น้ำปลาหน่อยนึง สุดยอดอร่อยมาก เอามาใส่เลยโอเคแล้ว
โอเคไป
เดี๋ยวต้มให้ลูกชิ้นสุก อร่อยมากเลย เพิ่มสีสันใส่ต้นหอมกับใบมะกรูดลงไป มีแค่นี้
อืม
อ้าวใบมะกรูดน้อยจังเลย อ๋อให้ลูกชิ้นสุกเนาะแค่นั้น จะเสียบป่ะพี่น้องมาเด้อกิน ขนมยา <laughs> ขนมจีน
ดี
เว้าผิดอีกแล้ว ขนมจีนน้ำยากะทิเนาะ <laughs> กะทิตีนใส่ลูกชิ้นปลาเนาะ ใส่ช่องฟรีซเด้อ ทางใต้ช่องฟรีซ แต่แซ่บไว้พี่น้อง ลูกชิ้นมีแต่ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวลูกชิ้นสุกเต็มที่ก็บอกให้เอาลูกเล็กมา ดูเดี๋ยวลูกใหญ่มา สุดยอด สุดยอด นะพี่น้อง กินขนมจีนนำกัน แซ่บๆ จ้า